สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการ จับเสือแบบไม่ต้องรัดแกนกลางนะครับ เราจะใช้วิธีการคำนวณฐานเสือนะครับ อ่าอันนี้นะครับผมคำนวณมาได้นะครับประมาณ อ่าสิบสองมิลนะครับ โดยประมาณนะครับฐาน สิบสอง มิลนะครับ แต่ทีนี้เราก็จะมาอ่าดูตัวผู้นะครับบล็อกตัวผู้เราก็ใช้วาดจากเสือนะครับ หยักเล็กหยักน้อยนะครับ เราไม่ต้องไปวาดนะครับ เรา เอานะครับวาดให้เป็นทรงเสือนะครับ อ่าก็จะประมาณได้เรียบๆแบบนี้นะครับบล็อกตัวผู้ผมใช้สี่มิลนะครับ บล็อกตัวผู้สี่มิลนะครับ แล้วก็บล็อกตัวเมียก็ใช้สี่มิลตามนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับในการกดฝานะครับ ก็ทีนี้เราก็จะมาดูนะครับ ฝาที่ได้กดกดออกมานะครับ ก็จะได้ความหนาของขอบนะครับสี่มิลนะครับ อ่าตามของบล็อกตัวผู้เลยนะครับ แล้วก็ แกนกลางนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ ดูที่แกนกลางนะครับ แกนกลางสี่มิลนะครับ ฝาหน้าสี่มิล ฝาหลังสี่มิลนะครับ บวกกันแล้วก็จะได้ทั้งหมดประมาณสิบสองมิลนะครับ อ่าทีนี้ก็จะพอดีกับฐานเสือเลยนะครับ ที่เราได้เปิดไว้นะครับ แกนกลางนะครับ วิธีการวาดนะผมใช้ บล็อกตัวผู้ลงมาวางวาดเลยนะครับ ก็จะได้รูปทรง เหมือนบล็อกตัวผู้เป๊ะๆเลยนะครับ คือแกนกลางนะครับ ขัดใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะนำเสือนะครับ ลงไปจัด ดูนะครับ ก็จะได้แบบพอดีพอดีแบบนี้นะครับ ไม่ อ่าฟิตจนเกินไปนะครับ เอาเสือลงไปใส่ได้แบบสบายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะอ่าใช้ฝานะครับเป็นตัว ช่วยนะครับ ดันประคองนะครับ อ่าทั้งฝาหน้าและฝาหลังนะครับ ก็จะใช้เดินน้ำยาฝาหน้าก่อนหรือฝาหลังก่อนก็ได้นะครับ อ่าก็นี่นะครับ ก็เป็นการเดินน้ำยาแบบที่ผมเดินประจำนะครับ จะใช้เสียบใบมีดบนล่างนะครับ ก็อ่าลงวิธีการเดินน้ำยาไว้ให้ชมบ่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปไล่ดูนะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้วิธีการดันฝา อ่าเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อเป็นการล็อกนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดินน้ำยาทั้งฝาหน้าและฝาหลัง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมา อ่าถอดกิฟให้ชมนะครับ ความเนียนของน้ำยานะครับ น้ำยานะครับ ผมใช้ยี่ห้อเมดอยู่นะครับ อ่าก็จะ ได้น้ำยาที่สวยใสเนียนแบบนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเดินน้ำยาก็เข้าไปชม ในคลิปผมได้เลยนะครับ อ่าฝากกดติดตามนะครับ กดอ่า กำลังใจคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับ ผมติดขัดตรงไหนก็ลองทักมาถามกันดูนะครับสำหรับช่างเรียมมือใหม่นะครับ อ่าผมก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับ อ่าก็จะได้งานใสๆแบบนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็จะมาให้ดูนะครับแนวทางนะครับเป็นแนวทางเฉยๆ อ่าผมก็ ไม่ได้อัดคลิปนะครับ การแต่งหูบัวทรงนี้ไว้ให้ชมนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะ อัดคลิปนะครับ ยาวๆแต่งหูบัวทรงนี้ให้ชมนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ งานสวยๆใสๆแบบนี้เลย โอเคครับ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ